การแข่งขันชิงแชมป์ข้าวแกงแห่งประเทศไทยนี่นะสุดยอด แชมป์ประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะคะต้องบอกครั้งที่หนึ่งระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเป็นครั้งแรกนะคะที่สมาคมภัตตาคารไทยริเริ่มในการที่จะจัดการแข่งขันสุดยอดข้าวแกงไทยโดยที่ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นคนตั้งชื่อเลยว่าต้องข้าวแกงเท่านั้นนะคะนั้นเราก็หวังว่าเราจะพาข้าวแกงไทยไปสู่นานาชาติได้นะคะแล้วก็จะพานักท่องเที่ยวทั่วโลกให้รู้จักข้าวแกงไทยมาเมืองไทยมีหมุดหมายว่าต้องมากินข้าวแกงซึ่งเป็นโลคอลหรืออัตลักษณ์ของคนไทยที่กินกันทุกวันแล้วก็มีกระจายตัวอยู่แทบทุกถนนทั่วทุกถิ่นนะคะ ประมาณหนึ่งแสนรายนะไม่ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ริมบาทวิถีหรือว่าสตรีทฟู้ดหรือว่าอยู่ในห้างนะคะอยู่เราหวังว่าในอนาคตก็จะไปอยู่ในโรงแรมด้วยนะคะ ข้าวแกงจะเป็นความหวังในการที่จะเป็นหมุดหมายใหม่ที่นักท่องเที่ยวนอกจากจะรู้จักต้มยำกุ้งมัสมั่นผัดไทยและก็เมนูอื่นๆแล้วก็จะได้มาหลงไหลมาติดใจนะคะขอบคุณพันธมิตรหลักของเราเนี่ยก็คือฟีนิกซ์นะคะให้เราใช้สถานที่เต็มพื้นที่ เก้าพัน ตารางเมตรในชั้นสี่นะคะได้จัดการแข่งขันขอบคุณพันธมิตรอย่างสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี มาดูพื้นที่สวนสวยนะคะขอบคุณสามแพลตฟอร์มที่ชวนทำตั้งแต่วันที่เก้า กันยายนนะคะหนึ่งเดือนเศษๆนะคะก็ร่วมแรงร่วมร่วมใจเราร่วมสนับสนุนเงินรางวัลแล้วก็การโปรโมทข้าวแกงให้เป็นที่รู้จักแล้วเดี๋ยวก็คงจะช่วยกัน ทำให้ข้าวแกงไทยขายดีขึ้นนะคะแล้วก็ซัพพลายเออร์ที่มาวันนี้เนืองแน่นเป็นครั้งแรกที่การเป็นการจัดงานแล้วซัพพลายเออร์ตอบรับอย่างดีมากขอบคุณ สื่อมวลชนทุกคนที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะคะผ่านสื่อไม่คิดเลยว่าจะมีสื่อประมาณสองร้อยชิ้นที่ในเวลาหนึ่งเดือนที่ลงประชาสัมพันธ์เรื่องข้าวแกงนะคะมันเป็นกลายเป็นออร์แกนิกอยู่ในความสนใจเราหวังว่าเราจะสามารถผลักดันข้าวแกงให้เป็นการท่องเที่ยวได้นะคะสนับสนุนการท่องเที่ยวได้หวังว่าเราจะผลักดันข้าวแกง ให้ช่วยลดค่าครองชีพนะคะให้แม่ค้าข้าวแกงขายดีขึ้นนะคะมีการพัฒนาตัวเองไปเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้นะคะแล้วก็จะช่วยลดค่าครองชีพของประชาชนได้หลังจากที่ คนละครึ่ง พลัส หมดนะคะ ก็จะมีข้าวแกงเป็นความหวังเรื่องการลดค่าครองชีพค่ะ หวังว่าจะได้ผลักดันให้รัฐบาลนี้ช่วยรับเข้าโครงการข้าวแกงไปเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ